กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่ผมนะฮะ Legend of Valkyrie นะฮะเข้า store ไทยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้มีอยู่2เซิร์ฟนะฮะเข้าเร็วมากนะฮะ แล้วก็ ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมา Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็น Line แอด Facebook เว็บไซต์นะฮะตามนี้เลยครับ แล้วก็แพ็คต่างๆนะจักรวาล Summoner War จักรวาล Ragnarok แล้วก็ Honkai Star Rail Genshin Impact TOF ล่าสุดก็จะเป็น3ก๊กทิกแตกเอ็มนะอีกหลายๆเกมในตัวไทยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ แม้เกมนี้ผมจะพา stream หลายรอบแล้วแต่ว่า มันยังไม่เข้าไทยใช่ไหม อันนี้เข้าไทยแล้วนะฮะ ถือว่าทำมาออกมาค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เป็นเหล่าสาวๆนะฮะ งานดี เล่นเพลินภาพสวย มีโค้ดแจกตึงๆนะฮะ3โค้ด ใช้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ต้องลองดูนะฮะ อันนี้ก็ตัดฉากแรกมาเลยครับแนะนำตัวละครที่เทพๆทั้งหลายแหล่นะฮะ นี่ธนูก็เล็งลากได้นะ ลากให้โดน มีฮงมีฮิวมีนู่นมีนี่นะครับผม ไอตัวฮิวตัวนี้น่าสนใจชุดเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวเราลุย stream พรุ่งนี้ครับผมวันนี้ ไม่ว่างเลยเป็นไรไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะออกรอบบ่อย เอาเรื่องครับผม งานดีนะผมเคยเสนอ store นอกไปแล้วอันนี้มา store ไทยล่าสุดนะฮะ โหลดได้เลยครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดทิ้งไว้ให้แล้วก็โค้ดด้วย จบเรียบร้อยนะฮะ ดูที่ store ไทยแจกอะไรเอ้ายังได้ไม่ได้ครับผม อันนี้ฟรีครับผม ตัวเดิมๆแหละนะฮะ ตัวนี้ตัวธนู เดี๋ยวมันจะแจกตัวละครมาประมาณหลายตัวอยู่นะ แล้วก็ต้องเล่นยาวๆแล้วก็เปิดระบบเอานะฮะ ช่วงนี้ทำแต่คลิปนะหาเกมใหม่ stream อยู่ พอดีเกมนี้เข้า store ไทยก็ได้ stream แน่นอนไม่ต้องห่วงนะ เนี่ยภาพสวยแบบนี้เลย อ่ะตอนนี้ดาบคนนี้จะดีมากเลยนะแจกมา สาย mage อันนี้เจอบอสนะฮะ ไม่เท่าไหร่อ่ะ ลากจ้ะ ไปเยี่ยงโดนหมด ฆ่าแล้วฆ่าได้เพิ่มไปเยี่ยงนะโดนอีกรอธนูส่งท้ายนะผม ตายก่อน ตายก่อนธนูจะมายิงอีกนะฮะ วิ่งไปลูก เอาให้จบ อยากรู้ใส่โค้ดมันจะแจกใบกระชาหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะอัพฮีโร่นะฮะ ไม่ต้องสนใจอะไร อัพเจคนนี้ไปก่อน แค่นั้นนะฮะ จริงมันให้อัพแค่นี้จริงเดี๋ยวผมก็จะสอนเรื่อยๆนะฮะ ถึงเวลาเราก็ค่อยๆอัพทีหลัง เอาละครับนางฟ้าวาคารี่ของเรา เหมือนเดิมครับตัวอยู่หน้าโดนแรงปะทะเยอะนะฮะ กิริยาทุกอย่างเกจนาจะขึ้นเร็วนะฮะใส่เข้าไป โบนะฮะ เวฟแรกกระเด็นเลย เติมได้นะเพราะว่ามันอยู่ store ไทยแล้วเนาะ เติมพวกไอ้แพ็คครั้งแรกอะ ไปต่อครับผม มัน รำคาญมันสอนมาให้อัพทีละนิดทีละนิดบางตัวก็อัพ อันนี้บางตัวก็อัพเวลอะไรเงี้ย สายสัมพันธ์ได้ไงวะแล้วผมยังไม่มีตัวนี้เลย อ๋อมาแล้วนี่หว่า ก็เพื่อนๆคนไหน น้องๆสมาชิกช่องเห็นก็เล่นรอเลยแล้วกันนะ หรือจะรอเซิร์ฟ3ก็ได้แล้วแต่ งานดีแบบนี้มันต้องแบบ นะใส่สุดจัดเต็ม ไปครับผม ตูมเดียวหาย เอาละเลเวล3แล้วนะฮะ เอาให้จบนู้นนะฮะถึงดอกกุญแจอันสุดท้ายครับผม กว่าจะเลิกสอน เฮียแม่งให้อัพทีละจิกครับผม เสียเวลานะฮะ จุดรีไม่ถึงนะ จะบอกให้ ต้องจบด่านหนึ่งเลยมั้งนะจุดรีนะ นี่ auto ไปเลยครับคูณ2ไปอย่างรวดเร็ว ใครมันเด้งเลือดให้เราอะ เห็นไหมมันมีเลือดเด้งเล็กๆน้อยๆอะ ไปครับมุ่งอย่างเดียวเนี่ยมันสอนตลอดเลยอะ เนี่ยตามจริงไอ้อัพนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องสอนก็ได้นะ คนเขาจะนั่นเขารำคาญเนี่ย ไอ้เหี้ยสอนอย่างละจึก เมื่อกี้ก็เป็นการอัพ skill นะจะต้องใช้เงินเยอะ ยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่คนไม่รู้นะว่าเข้า store ไทยเนี่ยก็มา โหลดได้ มันเข้าตั้งแต่เมื่อวานนะผมไม่มีเวลานะ เอาละครับผมมาเจออีกแล้ว เดี๋ยวจะเจอตอนล่างอเวกด้วยนะ เดี๋ยวจะมีแท้งมาช่วยเราอีกตัวหนึ่ง นะรับไปนะผม กึ่งแท้งกึ่ง damage แหละนะครับผมนี่ รับเศษไปนะฮะ ตัวแจกเราค่อนข้างจะดีนะตัวแท้ง นี่ตัวนี้ออกมาใหม่นะฮะ อันนี้ก็กึ่งสายขวานะฮะกึ่ง damage กึ่งแท้งอันเนี้ย มาถึงก็ให้อัพเวลเลยนะฮะ อันนี้ก็อัพขอบไปนะฮะ อัพไป อัพไปนะฮะ CP ก็เพิ่มนะ อีก2ด่านเท่านั้นครับ เอาลงมาแล้วก็ จุดรีก็น่าจะถึงด่านจุดด่านสุดท้ายเลย แต่ตัวนี้จะแทงเป็นเส้นตรงนะ ถึงนู่นเลยเห็นไหม ปื๊ด คือส่งไปตายก่อนนะผมเก็บแถวหลัง แล้วก็ตัวดาบนะเข้าไปช่วย แค่นี้เลย ด่านสุดท้ายนะ ก็จะเจอร่างอเวก สีม่วงๆดาวม่วงอะเนาะประมาณนั้น แล้วก็กดคูณ2 auto เหมือนเดิมเนี่ย อันนี้จะมีอยู่3 wave เวฟสุดท้ายนะฮะ นี่ครับดาวม่วงเต็ม6ดาวนะฮะ แต่เราก็สู้ได้เพราะว่า มันไม่ยากเลยครับ ช่วงแรก เรียบร้อยครับง่ายๆเลยนะฮะ แต่นี้เราก็ไปลุ้นกาชากันนะผมจะได้ตัวไหนนะฮะ store นอกเคยแจกตัวอะไรมาว่าจำไม่ได้ อันนี้ store ไทยน่าจะไม่น่าจะมีอะไรนะ ได้กุญแจมาแล้วครับผม รับน้องข้างบนไป นี่ฮะ ตัวปลาดาวกระจาย นี่เรามีตัว S ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะก็มี SSR ด้วยนะ ผมว่าต้องอัพดาบนำนะเพราะว่ามันช่วยได้ดีมากใน แถวหน้านะผม นี่ EVO ไปแล้วนะ นี่ skill ก็จะเปิด ตอนนี้เราก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยโอ้มันสอนต่อนะฮะ ดูจุดรีดิ จุดรีไม่ถึงเลยอ่ะ นี่มันสอนต่อแล้ว ก็จะมีแถวหลัง3คนนะฮะหน้า2ก็สมบูรณ์อยู่อะเนาะทีมอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า เราต้องอยากได้เพิ่มอะเนาะตัว SR สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ถึงจะปั้นยากแต่ว่ามันก็ skill มันก็โกงช่วงแรกอยู่แล้วเนาะ ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คลิปยาวหน่อยนะเพราะว่าอยากให้เห็น ระบบเรื่อยๆ ต่อไปก็กลับไปรับตัวละครตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างจะเจกตลอดนะเศษ10ถ้าจบนี่ก็10ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผม รอให้จบดูที่จะเป็นยังไงนะฮะ มีคูณ3ไหมยัง เดี๋ยวลองเอาให้จบดูนะฮะ เนี่ยภาพสวยแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าจะแปลตัว skill ตัวละครก็ต้องไปนั่งอ่านก่อน สมควรขึ้นใครก่อน skill ใครดีกว่าอะไรเงี้ย ศัตรูแม่งเริ่มแข็งแล้ว อ้าวผมลืมไปพาไปใส่โค้ด เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดก่อนเนาะ นานๆที store ไทยมีโค้ดให้ใส่นะ เนี่ยศัตรูเริ่มแข็งแล้ว เราจะไม่ได้อัพเลยนะนิดๆหน่อยๆอยู่เลยนะอัพปุ๊บก็จะผ่านได้ง่าย ไม่สนใจครับ ใส่โค้ดก่อน โค้ดไอ้นี่ก็สอนจังเลยดูดิ อะไรวะ นี่ได้มาแล้ว ตัวม่วงธรรมดานะฮะ แล้วก็รับเศษ หัวขาวมาด้วย สอนเวอร์เกิน คิดเอาแล้วกันจุดรี <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นตัว S นะ อย่าบอกลงได้6คน ดูอะสอนล่ำไรอะไอตรงนี้เขาก็รู้ว่าใส่ได้ฮะ <laughs> สอนอะไรกันแหน่ไม่รู้นะ โอ้เอาจนเต็มหลอดเลย สายอะไรอะ โอ้นี่สายแท้งเลยครับผมของแท้ ใครจะรีก็ หนาวอ่ะ นี่แท้งของแท้ครับผม ไม่ใช่ขวาน damage ธนูระยะไกลนะอันนั้นเวท ก็มี support นะ พอยัง <laughs> ไปหาใส่โค้ดก่อนนะผม เดี๋ยวรับของอีเมลโอ้โห อะไรไม่ทราบเลยเนี่ย พลังงานกับ อะไรสักอย่างนะ ผมนี่ไงครับ redeem number นะง่ายๆเลย ใส่ตรงนี้เลยนะ โค้ดแรกตามนี้เลยที่ได้มานะ เดี๋ยวโค้ด2นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนใบกระชาเนาะ โค้ด2ก็ได้ไปอีกนะฮะ ไอ้ลูกเต๋าหรือเปล่าวะ ไอ้ลูกเต๋ากลมๆเปล่า โค้ด3ไปดูกันว่าเราเปิดกระชาได้ป่ะ อันนี้ล็อกอินเอาของก่อนนะ แจกโอ้น้องคนนี้เหรอ อันนี้ไม่ทราบอะไรนะฮะ แต่มีการซื้อด้วยเพชรได้นะครับ ได้เป็นตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าได้เป็นเศษนะเนี่ย ไว้ทำดาวได้อันนี้รับฟรี ผมว่าตัวม่วงเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้ฟรีครับ3อ๋อ นี่ไงตู้กระชา นี่ฮะตู้กระชาเหี้ยโอ้โห ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ ต้องใช้ 2,700 เพชรนะฮะ ตัวนี้กับตัวนี้ ปาร์ต ไอเราใส่โค้ดไปก็นึกว่าอะไร เวรกรรม อ้าว สอนอีกอะไรวะ อ๋อ สอนทำดาวนะฮะ ก็ ตัวไหนดาวเยอะตัวนั้นเก่งอะ ดู stat ตัว stat เพิ่มขึ้นมาเยอะด้วยนะ เนี่ย 4 ดาวได้อะไร 5 ดาวได้อะไรอะไร โอ้โห นี่ ล่างอเวกด้วยเป็นไง ชุดเปลี่ยน โคตรเท่ อันนี้ตัวแจกน่าจะทำได้เยอะ เลิกสอนได้แล้วรำคาญ อันนี้ก็รับของไปเนี่ย โอ้เลยเชื่อว่ะ ต้องเก็บเพชรเปิดอย่างเดียวเหรอวะ นี่เติมครั้งแรก TS Healer นี่ไงตัวนี้ที่บอกว่าฮิวดีนี่ไง น้องเฟย่าเนี่ยตัวฮิวดีมากตัวนี้ กี่บาทวะเนี่ย เติมครั้งแรกก็ได้นะ นี่ไป 3-6 เปิดอารีนา อาต้านี่คือ อ๋อจะมีตู้พิเศษด้วย อันนี้เปิดไป1,000 ใบได้ตัวละครแร1ตัวนะฮะ ก็มีโอกาส9 ครั้ง จะได้ SS หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีตู้นี้นี่ อาร์ติแพ็ก นี่ก็มีตู้นี้ด้วย แต่ตู้นี้ต้อง อยู่10 วันน่ะใช่ไหมวะไม่ใช่นี่หว่า ต้องเปิดให้เต็มหลอดนะฮะ ถึงจะได้ ตัว Time Limited นะครับผม โอ้ย S กับ S เอาไหนดีอะ <laughs> ไม่รู้ว่าตู้นี้อยู่กี่วันด้วยนะ ส่วนใหญ่ตู้โอ้ย1 day เองนี่1 วัน ปล่อยไปก่อนครับ1 วันมันน้อยไป สู้ไม่ได้หรอก เปิดตู้ธรรมดาดีกว่า คลิปนี้ยาวหน่อยนะแม่งเล่นเพลินจัด เพลินจัดนะครับรอ20กว่านาทีแล้วนะ แต่ผมต้องเล่นต่อนะหลังคลิปเพราะว่า เอาพลังงานใช้ให้หมดนะ เปิดระบบให้เยอะๆหน่อย เอาให้ตันนะประมาณนั้นนะ จุดรีไม่นี่ไงนี่ไงน้องคนนี้ตัวฮิวเนี่ย เฟย่านะ ให้ดูมันฮิวนะ แล้วแบบเจอเฟย่า6 ดาว ดูนะโอ้โห แต่สู้เราไม่ได้ฮะ เราแม่งแทงหน้า3ตัวเลย ไอ้2ตัวนี้เอาออกนะสายสัมพันธ์เดียวกันนะไอ้แม่มด ธนูเราค่อยว่ากันว่าจะเอาตัวไหนออกเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปจะยาวเกินไปนะฮะก็มาลองเล่นดูนะฮะ อยากเล่นด้วยกันก็มาเซิร์ฟ2ประมาณนั้นนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม